โอ้ย <laughs> อันนี้นะคะ เป็นเขาจะล่อง
Oh,
ล่องบ่อยเพิ่นหนาวเนาะอันนี้เป็นอะไรนกกระทา เดี๋ยวจะโชว์จะโชว์
De er små.
นกกระทาลูก
Mamma, de er voksne, men de er små.
โอเค
De legger så veldig små egg, så her er det veldig, veldig store.
โอเค โอเค สมาชิกใหม่ของเราอีกแล้วจ้า จะเลี้ยงทั้งที่ก็เลี้ยงให้คุ้มเลยค่ะ
Så store gutter.
โอเค ไป
Store
I gonna look, yeah.
Hæ?
Yeah.
Look there.
อุ้ย
It's Sam.
นกกระทา
Sam Vaktel.
อืม
De er ikke babyer.
นกกระทาจ้า
De er bare store.
Se her.
โอ้
Der er hanen. Der er mannen.
โอเค
Ja, de har lagt et egg, Magnus.
ฮะ They have egg. อุ้ย They have egg.
Ja, this one have egg.
เฮ้ยอย่าวิโรหุ่นดิอีเกดักเตได้โอ้ยเด็กขาเล็กน้อยเสียใบเล็กน้อยเก็บไข่ด้วยนะคะ
Du kommer ikke til å spise det, nei?
อยู่
Nei, mamma, ikke spis den.
อยู่
Nei, mamma.
เดี๋ยวมาดูสิ
Mamma.
ว้าวน่ารักไหมลูก
Mamma, kan jeg bare ha en hatt?
โอ้
Ja, mamma.
จ้า
Kan jeg bare
เดี๋ยวมองพอชิกตีจะบินดักจ้า
Mamma, kan jeg bare la Hellig vanne
โอเค ไป ไปดูปะไปดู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 
ค่ะ
ดีๆนะนกกระทามีกี่ตัวนี่หนึ่งสองสามสี่สี่ตัวเหรอสี่
Mamma, de har så lenge egg.
ห้า ตัว
Jeg venter til de hadde egg.
เป็นยังคือห้องสิออกเอกบ่ลูก ก็ตามไปให้ เก็บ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 
Ja, det
ไปไหนมาดูสิ
Beautiful.
มาดูสิฮะกูเทนจ้ะอุ้ยทำไมสวัสด
Ja.
กินตับดีๆนะลูกนะ มันสีบลูน
Og det er bløt.
อย่าบลูนเนี่ย
Det bløt så det er svart
วันนี้ได้สองไข่แล้วจ้ะพี่น้อง
og liten.
สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ ดูสิออกไข่กันอีกหรือยังหืมวันนี้ไม่มีไข่เลยมันกำลังเข้าอันนี้จ้ะออกไข่กันหรือยังตีบตีจะเอากล่องใบนี้ ไว้ตรงนี้ดีกว่าค่ะ ให้เพิ่นออกไข่เนาะหนึ่งสองสามสี่ห้ามีตัวหนึ่งนะคะ เพิ่นข้อเพิ่นบดีจ้ะเนี่ยแต่ยังไม่ออกไข่เลย นี่เมื่อวานได้เก็บได้สองฟองจ้ะนี่ ต้องดูดีๆเนาะจ้ะเนาะ ต้องดูว่ามันเป็นไข่ไต่อันนี้บ่นี่จ้ะ ข้างบนนี่บ่มีตัวใดนอนเลยจ้ะ นี่ ดูซิฝั่งทางนี้ โอ้ นี่ไงตัวหนึ่งอยู่นี่ ตัวหนึ่งอยู่นี่ นี่ ตัวหนึ่งอยู่นี่ค่ะ ไปหาเพื่อนนะลูก ไป ไปหาเพื่อนไป ดูว่าเพิ่นจะไข่บ่ ไป ไป ไปหาเพื่อนไป เพิ่นบ่ไข่ไปจ้ะ อันนี้ตัวผู้นะคะนี่ เดี๋ยวตอนเย็นมาดูอีกรอบนึงจ้ะ เดี๋ยวหน่อยเลิกเรียนเนาะ อาจจะไข่ตอนช่วงเย็นๆก็ได้จ้ะ หนึ่ง สอง แปดตัว แล้วก็มีตัว นี่ค่ะ นี่อาหารสำหรับนกนะคะ นกกระทา จะเป็นเม็ดเล็กค่ะ ก็จะมีตัวนี้ก็ตัวแม่จ้ะ ตัวแม่ แล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่ง ตรงนั้นค่ะ เว้ย พี่น้องบ่เห็น อันนี้เป็นพันธุ์ผสมนะคะเนี่ย นี่ สวยเนาะ เดี๋ยวหน้าร้อนก็จะพาออกไปไว้เขา ร่างข้างนอกจ้ะ จีจะมาหาเบิ่งไข่ไอ้นกกระทาเนาะ บ่หยังดอกค่ะ ย้านเพิ่นไปไข่แบบเฮาบ่เห็นน่ะนะ แล้วทีนี้ไปเหยียบเอาจ้ะ กะคงจะพอละจ้ะเนาะ พูดถึงว่าไอ้ จะบ่ซื้อมาเพิ่มแล้วนะคะ ตอนนี้คุ้นมากเลย ตอนนี้คุ้นมากเลย หนูทำไมสวยจังเลยลูก อันนี้เป็นพันธุ์ผสมจ้ะ ดีกะ ยังบ่ดีขึ้นอยู่ค่ะ เป็นอาทิตย์แล้วนะคะ ตัวน้อยๆ ซุมที่เอามาก่อนกะ เพิ่นกะแบบเหมือนย้านนะเนาะ เพิ่นยังบ่ได้เข้ากันดีจ้ะ เดี๋ยวหน้าร้อนเราค่อยว่ากันใหม่เนาะ ตอนนี้เอาอยู่บ้านฉุกเฉินไปก่อนจ้ะ อยู่บ้านฉุกเฉินไปก่อน ไปแล้ว ไปแล้ว เด็กน้อยบอกว่ามาม่า เธออยากกินไข่ของฉันเด้อนะไข่เพิ่นจ้ะ เพิ่นกระตากเพิ่นจะออกไข่บ่พี่เนาะ เพิ่นน่าจะออกไข่เร็วๆเนี่ยจ้ะ เพราะว่าไอ้ ตัวที่เอามาใหม่นะคะ3ตัวเพิ่นออกไข่แล้วเนาะ สงสัยน่าจะเริ่มออกไข่แล้ว อย่ากัดอย่าจิกนะ อันนี้ที่จะบอกนะคะอยู่นี่เนาะ <coughs> การเลี้ยงไก่อยู่นี่เพิ่นจะมีอันนี้ให้นำจ้ะ เขาจะมีอันนี้เป็น เหมือนทรายนะคะทรายที่เพิ่นอัดแข็งเนาะ นี่ค่ะเพื่อที่จะ เหลาจมูกของไก่นะคะเอ้ยไม่ใช่เหลาปากไก่ค่ะเพราะว่าไก่เพิ่นน่ะ เขายังก็ ปากเพิ่นจะแหลมนะจ๊ะแล้วทีนี้เพิ่นจะ มาเหลาตรงเนี้ยเนาะเหมือนคล้ายๆกับพวกเล็บแมวเพื่อกันจ้ะ ถ้าเป็นแมวกะแมวเพิ่นเล็บยาวเพิ่นจะมีที่ขูดเนาะมันเหลาให้มันบ่คมนะคะ นี่เนาะ ตีก็เลยซื้อมานะคะ ซื้อมาให้น้องไก่เราด้วย เนาะ สงสัยไก่จะเริ่มไข่แล้วค่ะนะ กระตากกระตากกระตากอยู่ เพิ่นพากันนอนจ้ะ พี่ก็สิได้เนี่ยค่ะ หน้าร้อนได้ปลูกผักเลี้ยงไก่นะจ๊ะเก็บไข่เนาะ แยกกลุ่มค่ะอันนี้กลุ่มนี้เพิ่นมานำกันเนาะนี่ กลุ่มนี้เพิ่นมานำกันค่ะมาจากที่เดียวกันเนาะเพิ่นก็คุ้นเคยกันนะจ๊ะส่วนอีก กลุ่มอยู่นี่เพิ่นก็อยู่บ้านเดียวกันนะจ๊ะ นี่ เพิ่นก็มุดอยู่นี่จ้ะ เดี๋ยวตีจะต้อง เฮ็ดให้เพิ่นนั่นดีๆจ้ะ ฝนนี่ก็ข้างนอกก็ ฝนตกจากมื้อนี้ โอเคค่ะเดี๋ยวมา เราจะพามาเก็บไข่ใหม่นะจ๊ะเนาะ นี่ เดี๋ยวให้เพิ่นออกไข่กันจ้ะตอนนี้เพิ่นนอนอยู่เนาะ คลิปวิดีโอนี้ตีก็จะลาไปก่อนค่ะพบกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ จะอัปเดตเรื่อยๆจ้ะนะคะ นี่ ตีขอขอบคุณทุกกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ